สวัสดีครับสวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องนะครับหวยเด็ดจัดไปทุกๆท่านกันเลยนะฮะก็กลับมาพบกันนะฮะสำหรับในคลิปนี้กันแล้วนะครับก็จะไปในสูตรเลขวิ่งสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะครับเนาะอ่ะตั้งแต่ที่ลงมานี่ก็ถือว่านะครับลงมาสามงวดนี่ก็ถือว่าเข้าสองหลุดไปหนึ่งอันนี้งวดแรกที่ลงนะครับเนาะสถิติย้อนหลังไปก็หลายงวดอยู่เนาะนะครับแต่ที่ลงจริงนี่ก็คือวันที่หนึ่งเมษายนวันที่สองลงให้ไปแปดเข้าแปดแล้วก็ล่าสุดนะครับให้ไปหก ก็มาหกนะครับในคลิปนี้นะฮะก็จะมาดูในสูตรสองตัวด้วยนะครับเนาะอ่ะสูตรสองตัวสูตรไหนนะครับสูตร นี้เลยนะฮะสูตร ที่สูตรสอง สอง หนึ่งนะฮะ ก็มันก็เข้ามาสี่งวดแล้วเนาะ <laughs> นะหลุดแล้วนะครับแต่หลุดนี้นะครับมันก็ยังมีนะครับในที่ในเด่นศูนย์อยู่เนาะอ่าศูนย์ยังมาอยู่นะฮะถึงจะหลุดไปนะครับ ส่วนในล่าสุดนะฮะมาดูแล้วกันนะครับเนาะอ่ะสองสูตรนี้แล้วก็สูตรนี้เนี่ย อ่าสูตรสองชุดเนาะ สูตรสองชุดนะฮะ จะได้นะครับเนี่ยมันไป ตรงกันกับเลขดังด้วยเนาะ <laughs> อ่ะมาตามในทั้งสามสูตรนี้แล้วกันนะครับเนาะก็ส่วนในก่อนหน้านี้ก็ลงสูตร เลขวิ่งล่างไปเลยเนาะสูตรสูตรนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะนะครับนี่วิ่งล่าง วิ่งล่างนะครับแต่มันไม่เข้าล่างนี่มันก็ไปเด่นบนอยู่เนาะนี่ล่างสูตรสาม สี่ ห้า ซึ่งถ้าดูกับในสูตรเนี้ยอ่ะสูตรเลขวิ่งตัวเดียวเนี่ยมันชนกันในที่ในหกเนาะ งวดที่แล้วอ่ะหวังว่าสูตรเนี้ยจะมีสามมีสี่มีห้านะครับเนาะอ่ะเหมือนในสูตรวิ่งล่างนะครับแต่มันก็มาล่างสองงวดติดๆแล้วเนาะในสูตรนี้นะครับมาดูนะครับสลับในสูตรเลขวิ่งอ่ะเลขวิ่งตัวเดียวกันก่อนเลยนะครับก็จะเอาผลนะฮะในงวดที่แล้ว ผลในงวดที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นนะฮะในที่สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สาม แปด แปด ศูนย์ หกเนาะเสียดายให้ไปบนสามแปดเนาะมันเลื่อนไปออกข้างหน้าตรงนี้เนาะ <laughs> อ่ะนะฮะสลับในหลักหมื่นก็คูณด้วยแปดนะครับหลักพันคูณด้วยเก้าเนาะแล้วก็จะเป็นในที่ในหลักหน่วยบนนี่จะคูณด้วยเลขคงที่ เจ็ดกับห้านะครับหลักสิบล่างคูณด้วยห้า หนึ่ง แปดได้แปดนะครับสาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ด แปด เจ็ดนะฮะแปดคูณเจ็ด แปด เจ็ดนะครับก็จะได้นะครับในที่ แปด เจ็ดเป็นห้าสิบหกเนาะ แปด ห้า สี่สิบนะฮะศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์เนาะนะครับก็จะจับบวกกันนะครับแปดบวกกันกับเจ็ดเป็นสิบห้านะครับห้าบวกกันกับหกเป็นหนึ่ง อ่ะวิ่งตัวเดียวหนึ่งนะครับอืมเมื่อกี้สาม สี่ ห้านะฮะ อันนี้เป็นหนึ่งนะครับเลขวิ่งตัวเดียวนะครับล่าสุดในงวดนี้นะฮะสูตรนี้ก็นะครับให้ไปในที่ในหนึ่ง อ่านะครับจะออกไหมนะงวดที่แล้วนี่ก็ออกไปในที่ในแปดแปด ศูนย์หกเนาะอืมมาล่างนะสองงวดนะครับ ติดติดเลย ล่าสุดนะฮะสำหรับในวันที่สิบหกพฤษภาให้หนึ่งนะฮะจะออกไหมนะครับก็อ่ะรอติดตามแล้วกันนะครับเนาะส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรสองชุดนะครับงวดที่แล้วนะสูตรนี้ลงงวดแรกนะงวดแรกก็ไม่เข้านะครับสูตรให้ไปในที่ในเจ็ด เจ็ดหนึ่งเก้าเนาะ เจ็ดหนึ่งเก้า หลักสิบเจ็ดหลักหน่วยหนึ่งแล้วก็ เก้านะในงวดที่แล้วก็จับชุดไปเป็นเจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดเก้า นะผลที่ออกนะฮะก็จะเป็นนะไปที่ในแปดแปด ศูนย์หกเนาะอืม ไม่ได้ใกล้เลยนะครับเนาะอ่ะก็มาดูในล่าสุดนะฮะลงอีก นะครับเนาะสูตรนี้หาในหลักสิบนะฮะก็จะนำผลในงวดที่แล้วนะ สอง สองหนึ่งสามสามแปดแปดศูนย์หกก็ใครอยากได้ในสูตรไหนฮะก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับอยากได้สูตรหก หกตัวตรงๆไหมอ่านะครับหรือสูตรนะครับสามตัวตรงๆนะ แต่สูตรสามตัวก็มีหลายสูตรแล้วเนาะ สูตรสองตัวก็มีหลายเหมือนกันนะนะครับหลายสูตรเนาะสูตรไหนว่าเขาก็บ่ต้องเอานะครับเนาะอ่ะหาในที่ในหลักสิบนะฮะเราก็จะนำนะครับในที่ใน หลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่เจ็ดนะครับหน่วยบนคูณด้วยเก้านะครับเนาะ ก็เจ็ด สองเป็นสิบสี่นะครับแปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสองนะฮะ จะบวกกันสี่บวกกันกับสองเป็นหกเนาะ ก็ได้ในหลักสิบแล้วนะฮะส่วนในหลักหน่วยก็นำหลักแสนนะครับแล้วก็หลัก ร้อยนะครับหลักร้อยคูณเก้ากับห้า หน่วยบนคูณห้า สิบล่างคูณห้านะครับเก้า สองเป็นสิบแปด สาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับสาม ห้าเป็นสิบห้าเนาะแปด ห้าเป็นสี่สิบเด้อนะฮะศูนย์คูณเลยได้ศูนย์ นะครับแปดบวกกันกับเจ็ดเป็นสิบห้าเนาะห้าบวกห้าเป็นสิบอ่ะเป็นศูนย์เป็นศูนย์ ได้ศูนย์นะฮะ เอาเลขออกไปแล้วสิมาคำนวณได้เห็นยังนะครับเนาะ ส่วนในที่ในหลักหน่วยอีกตัวหนึ่งนะหลักพันคูณด้วยห้าเนาะแล้วก็หลักสิบบนคูณด้วยสามหน่วยบนคูณสี่กับห้า นะครับสาม ห้าเป็นสิบห้านะครับแปดคูณสาม แปด สามนี่ก็จะเป็นในที่ในยี่สิบสี่นะครับเนาะ แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่เป็นสามสิบสองนะฮะแปด ห้า สี่สิบ ห้าบวกกันกับสี่ได้เก้า เก้าบวกกันกับสองเป็นสิบเอ็ดนะครับก็จะได้หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง อ่ะล่าสุดสูตรนี้ลงงวดที่สองนะว่าจะเป็นยังไงนะครับเนาะหกศูนย์นะครับแล้วก็หกหนึ่ง เออนะ หกสาม สามหกก็ยังออกสองงวดติดเลยนะฮะทำไมหกศูนย์ ศูนย์หกเนี่ยจะออกไม่ได้ฮะเออก็ไม่แน่นะครับเนาะศูนย์ไม่อีกงวดนี้นะครับผมว่า ล่าสุดนะครับสูตรนี้สองชุดเท่านั้นนะครับลองนำไปลุ้นเลยกันนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้เออก็มีในสูตรเลขวิ่งอยู่เนาะ มีในสูตรเลขวิ่งตัวเดียวอยู่ แล้วก็ต่อไปนะครับสูตรนี้เข้า สี่งวดติดนะฮะสี่งวดติดติดก็หลุดไปซะแล้วนะครับเนาะเออแต่มันก็ ย้อนหลังนี่มันก็หลายงวดอยู่เนาะแต่ที่ลงจริงๆเนี่ยก็ก็ถือว่าโอเคอยู่นะหก หกงวดห้างวดเนาะหลุดไปงวดสองงวดนะครับเนาะอ่ะล่าสุดนะฮะก็ผลออกไปในที่ แปดแปด ศูนย์หกนะเอามันก็ยังมีศูนย์อยู่เนาะเออนะดีกว่าไม่เข้าสักตัวนะครับมาดูในล่าสุดสูตรสอง สอง หนึ่งนะครับสูตรสอง สอง หนึ่งนะก็ขั้นตอนสูตร ใช้มาหลายงวดแล้วนะสูตรนี้นะครับ ผลงวดที่แล้วนะฮะก็จะเป็นในที่ สอง สอง หนึ่ง สาม สาม แปด แปด ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สาม สาม แปด แปด ศูนย์ หก จะออกแปด สามก็ไม่ได้เนาะนะครับ <laughs> มาออกแปด แปด หาในหลักสิบนะฮะเราก็จะนำนะครับในที่ในหลักสิบล่างนะครับคูณด้วยเลขคงที่เก้าหน่วยล่างคูณด้วยเลขคงที่แปด นะครับศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะครับหกคูณแปด แปด หก หก แปดเป็นสี่สิบแปดนะฮะก็ศูนย์บวกกับแปดได้แปดนะครับถึงขั้นตอนตรงนี้ก็จะลดแต้ม แปดเป็นเจ็ดนะฮะได้แล้วนะฮะสำหรับในที่ในหลักสิบส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับเราก็จะนำนะครับในหลักแสน คูณแปดหลักหมื่นคูณเก้าหลักหน่วยบนนะฮะคูณด้วยเลขคงที่ห้าหน่วยล่างเนาะคูณด้วยเลขคงที่ห้าเช่นกันนะครับเนาะแปด สองเป็นสิบหกนะครับหนึ่ง เก้าได้เก้า เนาะแล้วก็แปด ห้า สี่สิบนะครับหก ห้า สามสิบนะครับก็จะเป็นในที่ในหกบวกกันกับเก้าเป็นสิบห้า ส่วนตัวนี้ก็จะเพิ่มแต้มนะครับ ห้าเป็นหกอ่าใช่ ถูกต้องนะครับ แปด เจ็ด แปด ห้า หก เจ็ด แปด ห้า หก เจ็ด แปด ห้า หก สูตรสอง หนึ่ง หมดแล้วตัวนี้กระดาษ อ่าหลักสิบนะฮะก็จะเป็นในที่ในเจ็ดกับแปดเนาะหลักหน่วยเป็นในที่ในห้า แล้วก็หกนะครับจับสองตัวเนาะก็จะเป็นในที่ในเจ็ดห้า เจ็ดหก แปดห้า แปดหก เจ็ดห้าออกยากยากนะครับเนาะอ่ะนี่เลยนะครับสูตรนี้นะครับสูตรสอง สอง หนึ่งนะหลายๆท่านจำสูตรนี้ได้นะครับเป็นสูตรสองตัวล่างนะแต่บางทีมันก็มาบนเด้อนะครับเนาะ อ่ะนะครับสี่ชุดเท่านั้นนะฮะก็ลองนำไปลุ้นกันดูแล้วกันนะครับว่าจะมาไหมแต่มันก็มีเด่นห้าอยู่เนาะอยู่ในสูตรวิ่งล่างนะครับเนาะอืมอ่ะจะเป็นสูตรไหนที่ออกแล้วจะเป็นเลขไหนที่จะมานะครับยังไงก็สมาชิกก็ลองไปพิจารณากันดูแล้วกันอย่าว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะบางทีหวยออกมาแล้วก็อาจจะไม่มีในนี้เลยก็มีโอกาสที่เป็นไปได้ยังไงถ้าถามผมผมชอบ ในสูตรไหนก็ต้องเป็นสูตรนี้แหละเพราะว่างวดที่แล้วมันไม่เข้านะครับเนาะเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับเข้าหลายงวดเลยเนาะเออนะครับมาสี่งวดติดๆนะ งวดล่าสุดเนาะ ตรงกับเลขดังด้วยเนาะสองศูนย์ศูนย์สองนี่นะนะครับอ่ะแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ